วันนี้มาทำ ปอเปี๊ยะน้ำกันจ้า ที่จะกินปอเปี๊ยะสะดอก พัดใส่มันก่อนเนาะจักหน่อยเนาะ ต่อไปเราก็ใส่ผักลงไปเนาะจ้ะ โอ้สิบ่เต็มกระทะผู้บ่เนาะเฮ้อ เพื่อวุ้นเส้นอีก ผัดใส่ของเฮากันแล้วเรียบร้อยเลยจ้ะเพื่อนๆ กระทะหนึ่งก็ได้อยู่ดอก ประมาณยี่สิบสามสิบชิ้นเนาะ อาจสิบ่ฮอดเนาะจ้ะ ประมาณซื่อ <laughs> ต่อไปเราก็จะมา ใส่ถาดไว้ให้มันแห้งซะก่อนเนาะจังห่อเนาะเพราะฉะนั้นมันสิแตกจ้ะเข้าไปห่อตอนร้อนๆเนาะ มันก็สีสีขาวๆแบบนี้แหละจ้ะบ่มีบ่ได้ใส่แครอทเนาะใส่แครอทมันก็มี สีสันขึ้นมาอีกเนาะจ้ะ นี่ เป็นยังไง น่ากินบ่จ้ะขนาดยังบ่ห่อได้เนี่ย เนี่ย เต็มถาดยั่วๆ สวัสดีค่ะมาเด้อจ้าวันนี้มาเจอกับบีอีกแล้วนะจ๊ะในห้องครัวเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้ะ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดหยังวะติ ห่อปอเปียนั่นแหละจ้ะผ้าพัดแล้วก็สิพามาห่อเนาะบ้านๆเนาะจ้ะมื้อนี้ แต่กินปอเปียเฮ็ดซุแม่ย่าเฮ็ดซุผัวกินเนาะจ้ะ นั่นแหละเพิ่นเรามากิน ก็เลยว่าสิมาเฮ็ดซุกินมื้อนี้เฮ็ดซุเจ้าของกินน้ำคิดอยากนั่นแหละจ้ะเพื่อนๆจ้ะ มามามาห่อกันเลยเนาะ มาเบิ่งกันว่าสิได้จักอันจ้ะ ว่าจะได้กี่แผ่นเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะ อันนี้ก็ไข่ขาวจ้ะ ไข่ขาวมาไว้ทานเนาะ เขาจะได้ติดกันจ้ะ นี่ อันหนึ่ง มักเฮ็ดจ้ะเพื่อนๆจ้ะ กินบ่ก็กินอยู่ซิมน้ำเขาอยู่นั่นแหละจ้ะแต่ว่า ส่วนมากก็มีแต่สองแม่ลูกเพิ่นนั่นล่ะกินจ้ะ คนเฮ็ดนี่บ่สู่กินปานใดจ้ะ เฮ็ดสู่เพิ่นกิน เพิ่นเฮ็ดบ่เป็นเนาะจ้ะ แม่ย่านี่ของมักเลยจนจนจนได้มาบอกว่าถ้าเจ้าเฮ็ดอีกบอกข้อยแหน่เด้อข้อยสิซื้อเพิ่นว่าโอ๊ยสิมาซื้อหยังข้อยเด้ เขาบ่ให้ซื้อดอกข้อยเฮ็ดสู่เจ้ากินซื่อๆแม่ยายอันนี้เอ้ยว่า ส่วนมากอยู่บ้านเขาเนาะจ้ะ อ่าเขาสิมีเป็นกล่องนะจ๊ะเพื่อนๆจ้ะกล่องแล้วก็เฮ็ดสำเร็จรูปเอาแม่จ้ะ เขาบ่ได้เฮ็ดสดแบบนี้เนาะกล่องเลยเฮ็ดแช่เย็นมาแล้วก็มาเวฟเอามาทอดเอาจังซั่นนะจ๊ะ อยู่บ้านเขามันบ่คือ อีหยังส่วนมากก็สิมีแต่อาหารกล่องเนาะจ้ะถ้าถ้าบ่เฮ็ดเองสิแหม โอ้ยอันนี้คืออันใหญ่แท้ ถ้าบ่เฮ็ดเองก็สิเป็นอาหารกล่องอาหารสำเร็จรูปไปจังซั่นเนาะ กินเป็นแบบเร็วๆจั่งซี้ส่วนมากเขาบ่ค่อยมีเวลาหรอกจ้ะ มีแต่ทำงาน <laughs> ทำงาน ก็สะดวกสบายไปอีกอย่าง แต่ถ้าเกิดว่ากินอาหารกล่องหลายมันก็สิบ่ดีเนาะจ้ะเพื่อนๆก็สะดวกนั่นแหละจ้ะแล้วแต่ผู้มัก บอกให้เพิ่นบ่ได้ดอก <laughs> แล้วแต่ผู้มักแล้วแต่ผู้อันอยากเนาะจ้ะ โอ้โอ้ขาดแล้วแค่นี้ ใส่บ่ได้เลยจ้ะมันขาด ถึงเวลาทอดกันแล้วจ้าเพื่อนๆเสร็จแล้วเนาะได้ซ้ำนี่แหละจ้ะถาดบักใหญ่ <laughs> ใส่ถาดบักใหญ่ได้ยี่สิบเอ็ดอันเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะบีนับเบิ่งแล้วได้ยี่สิบเอ็ดชิ้นเนาะ เราก็จะทอดกันเลยจ้าทอดเบิร์ดนี่แหละจ้ะ ต้องให้น้ำมันร้อนค่อยเอาลงนะจ๊ะไม่งั้นเดี๋ยว มันจะ อมน้ำมันจ้า อมน้ำมันแล้วมันสิบ่แซ่บเด้อจ้าเด้อ ต่อไปเราก็จะหาที่สะเด็ดน้ำมันมาไว้เลย มักคักแม่ย่ากับผัวจ้ะ เมนูยอดฮิตสำหรับฝรั่ง ไปร้านไทยยามใดก็ต้องสั่งโอ้ยบอกพื้นร้านไทยเนาะจ้ะบ่ได้ไปดูแล้วจ้ะตั้งแต่เป็นโรคโคโรนามาบ่ได้ไปดูแล้วจ้ะเฮ็ดเฮ็ดกินเองเนาะส่วนมากนั่นล่ะไปกับไปนั่งเอาบรรยากาศไปนั่งเปลี่ยนบรรยากาศแน่สินะจ้ะเพื่อนๆร้านอาหารก็บ่ได้ไปดูแล้ว ตั้งแต่เป็นโรคโคโรนามาโอ้ยแม่หยังก็ปิดแม่หยังก็ไปยากมายากจ้ะ เริ่มเหลืองกรอบแล้วจ้ะ ซ้ำนี้เฮาก็สิพอแล้วเนาะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งค่อยเอาจ้ะ แต่จริงๆแล้วก็เอาขึ้นได้แล้วเนาะ จากเตาร้อนๆเลยจ้ามาเด้อจ้ามื้อนี้ มื้อนี้เฮ็ดปอเปี๊ยะสู่กินจ้า <laughs> ปอเปี๊ยะอาหาร โปรดฝรั่งจ้ะ เสร็จแล้วจ้า ทอดอัน เท่าใด ทอดสิบหกตอนทอดสิบหกชิ้นจ้ะเหลือไว้ห้าชิ้นเนาะตอนแรกว่าสิทอดหมดโอ้ยบ่ทอดหมดดอกนั่นแหละ ก็เลยว่าเหลือไว้ซะก่อนเนาะจ้ะเพื่อนๆแต่จริงๆแล้วมันก็ทอดหนาทอดหมดเด้ผัวก็กินหลายจังซี่นะ นั่นล่ะให้แม่ย่าก็หกตอน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิทอดหมดซะก่อนดอกคันซั่น เสร็จแล้วจ้ามาซิมเบิ่งกรอบคักจ้ะ อืม อืม ผ่านเสมอสำหรับ ปอเปี๊ยะจ้ะเพื่อนๆ อืม ฮ้อน อากาศฮ้อนฮ้อนมึง อืม แซ่บจ้ะ อืม ขาดแต่หัวละพากินกับหัวละพากระแซ่บ อืม คลิปวิดีโอนี้ไปแล้วจ้ะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เด้อจ้ะ